สนับสนุนโดยที่สุดของเครือข่ายเพื่อชีวิตอิสระ True Move H สาม จี Plus
สัมผัสสุดยอดสมรรถนะ ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์
ศูนย์สุขภาพสตรีกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C ทรี ได้นำเสนอมาหลาย ๆ ตอนนะคะว่าโลกออนไลน์เนี่ยเปิดกว้างทำให้คุณอยากเป็นอะไรก็สามารถเป็นได้บนโลกออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากเป็นนักข่าวบนโลกออนไลน์นะคะ หลาย ๆ คนก็จะเรียกคุณว่าบล็อกเกอร์ซึ่งล่าสุดขอต้อนรับกระแสโอลิมปิกนะคะด้วยทางโลกไอทีตื่นเต้นมาก ๆ นะคะว่ากำลังจะมีกระแสโอลิมปิก ซึ่งยักษ์ใหญ่ของวงการไอทีอย่างทางซัมซุงได้มีการจัด Samsung Global Blogger เพื่อเฟ้นหานักข่าวพลเมือง หรือบล็อกเกอร์เนี่ยนะคะไปทำหน้าที่ในการรายงานสดจากโอลิมปิกนั่นเอง ประเทศไทยนะคะ มีตัวแทนทั้งหมด สี่ คนคัดจากทั่วโลก สามพัน กว่าคนค่ะ สุดท้ายได้อยู่ เจ็ดสิบห้า คน แต่ของประเทศไทยอย่างที่ซีบอกก็คือ สี่ คนไปดูหน้าตาก่อนเลยดีกว่าว่า มีใครบ้างและครั้งนี้เขาจะมีโอกาสได้ทำอะไรบ้างค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจากประเทศไทยทั้ง สี่ คนนะคะ ที่จำไปแสดงทักษะในการสรรสร้างเนื้อหา เก็บบันทึกไฮไลท์สำคัญที่ได้พบระหว่างการไปเยือนมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่กรุง London ปี สองพันสิบสอง นี่แหละค่ะ ด้วยการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่าง Samsung Galaxy เอส สาม ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ จะทำการรายงานสดมายังบล็อกของตัวเอง และส่งลงบล็อกให้คนได้ติดตามในตัว Samsung Global Blogger dot com นะคะ เป็นการเล่าผ่านมุมมองตามแบบของเหล่าบล็อกเกอร์ที่รับทำหน้าที่ตามแบบฉบับของตนเอง แล้วก็อัพลงบล็อกส่วนตัวใช้แค่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็รายงานข่าวได้ โครงการนี้นะคะได้จัดขึ้นในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนักฟุตบอลชื่อดังอย่างเดวิดเบคแฮมแล้วก็มีเชฟมืออาชีพระดับโลกอย่างเจมี่โอลิเวอร์ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในฐานะ Samsung Ambassador นะคะสำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบสอง ครั้งนี้ สนับสนุนกันขนาดนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่ทีเดียวค่ะ ทั้งสองนี้ทำหน้าที่ชักชวนดึงดูดให้คนทั่วโลกมีส่วนร่วมในการแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆในมหกรรมครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าในยุคนี้ก็เป็นยุคของเทคโนโลยีนะคะ บทบาทของสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เป็นมากกว่าแค่โทรเข้าโทรออกไปไกลแล้ว คือเหมือนกับคอมพิวเตอร์ในการพกพา แต่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องมีระบบสัญญาณ สามจี ที่จะสามารถทำให้คุณ report ข้อมูลเหล่านั้นได้ทันใจอีกด้วยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยที่จะไปแข่งในโอลิมปิกให้คว้าเหรียญทองมาเยอะๆด้วยเช่นเดียวกัน และจะติดตามผ่านทางออนไลน์นี่แหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ